อ่ะจับมือกันก่อนนะฮะ สองคนนี้เขาไม่ได้มีเรื่องอะไรบาดหมางกันนะเป็นเพื่อนกัน เอ้เพื่อนหรือแฟนวะ เออนั่นแหละ อ้าวเปิดก่อนเลย Valkyrie อะไรอะไรคะที่รักฮะ อะไรคะมานี่ ผลักออกไป มาอ้าวเตะเลย springboard อัดลงมา อ่า moonsault นะ มานี่บล็อกได้อะไรเราฮะ มาอ้าวเตะโดย The Catbian มา เตะ ฮะ สองคนนี้เขารักกันนะ เข่า อ่ะลุกมานี่ มาแล้วก็ Spanish Fly เมื่อกี้ภาพกระตุกเล็กน้อยนะสัญญาณภาพไม่ดีนะขออภัย moonsault จากเชือกเส้นที่สามแล้วกด หนึ่งไม่ได้ อ่ะขึ้นเชือกอ่ะทางนี้ดีตัวขึ้นมาเดอะแคทเบียน อ้าวอ้าวเอาโดนจนได้มาโถเอ้ย แต่เจ็บทั้งคู่นะท่านี้ กระทืบไม่โดนมา จับมานี่ไซโต suplex โดยเดอะแคทเบียน แล้วกด หนึ่ง สองอย่าง Valkyrie จับเชือกนะ ใน Distortion เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคู่นี้ได้จับคู่ tag team กันนะ เอาชนะทีม The Weird Sisterhood ไปได้ มานี่ จับมาไซโต suplex อีกแล้ว อ้าวกลิ้งไปไหนมานี่ มาจับมานี่โขก turnbuckle เอาละ ตบหนึ่งที แล้วก็ เด้งเชือกเอ้ยดึงแขน <laughs> สะใจสุดๆ กระโดดมาดีดีทีโอ้ย เอากรรมการนับนะตอนนี้ แมตช์นี้กำหนดหกสิบนาทีนะยาวๆไปเลย นะ อัดกันเข้าไปเอาให้รู้ผลไปเลยนะยาวๆ กระทืบ จับลุกขึ้นมา แล้วก็เหวี่ยงขึ้นเวที อ้าวพลิกตัวกด หนึ่ง มาจับเวียง เข้า turnbuckle เอา อ่ะยังไง มานี่ ทำการ ทำการบิดแขน อ้าวยังดีดตัวขึ้นมาได้วาคิรีมานี่จับเดอะแคทเบียนอุยยัง เด้งมาเข่าไม่โดน ยังไง เอาเอาเอา เตะไม่โดน อะไรมานี่ มา เฮ้ย jumping ดี ดี ที อ้าวกด หนึ่งไม่ได้ค่ะ อ้าวโดนเตะเลย ฮึมา จับเวียงเด้งมามุดหลบ โดดหลบ อ้าวไม่โดนอีกแล้ววาคิรีเอ้าอะไรเนี่ย ฮึ นี่เนี่ยฮะอย่าใจอ่อนอุ้ย เตะเลยนี่เนี่ยไม่ใจอ่อนก็ได้วะฮึเดี๋ยวมึงนอนนอกบ้านอุ้ยไม่เกี่ยว <laughs> นี่เนี่ย เอออัดเข้าไปนี่เนี่ย นี่เอาผลักทิ้งออกไปเตะ อัดท่อนแขน dropkick โอ้ย มาเอาละแอเรส แอเรส neckbreaker เอาละนำร่องละหนึ่งขึ้นเชือก ปิดบัญชีเลยไหม หรือยังไงกรรมการบอกลงมา อ่าทางนู้นยังอ้าวเดือแคทเบียนฟื้นแล้ว ปะโถเอ้ย โดนเข่าจนได้เอาขึ้นเชือก แล้วก็ moonsault ไม่โดน Double leg takedown กระโดดเหยียบ อ้าวแคทเบียนเดอะแคทเบียนขึ้นเชือกนะ เดอะแคทเบียน หันหลังแล้วก็ Heavy Rotation หลบได้นะบาคิดี้ไม่ เอาท่าเขามาใช้ด้วยเออ เสริมแรงวิ่งมาเสยอุ้ย หน้าฟาดพื้นเต็มขึ้นเชือกแล้วบาคิดี้ เอาแล้วนะ หันหลัง Heavy Rotation หลบได้เหมือนกันเออเอาสิฮะ ไม่ยอมหรอกที่รัก ไม่ยอมหรอกค่ะที่รักเออกระทืบลงไป อ่าลุกมาเร็วๆเร็วๆอย่าต้องให้ปลุก เอาแล้วนะเสริมแรงไว้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอ้ย ยังได้อยู่นะ ดี ดี ที เข้าไป กรรมการนับนะตอนนี้ อ่ะลุกขึ้นมา จะทำอะไรเดอะแคทเบียน กระโดดทุบลงมา อ้าวเชือดคอเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย เตะเข้าไป นะในสังเวียนมันไม่มีคำว่ามิดนะ ต้องฟาดฟันก็ให้รู้ผลนะ ถ้าอยู่ใน ถ้ายังอยู่ในแมตช์ยังถือว่าต้องห้ำหันกัน dropkick โอ้ย โดนถักถากนะวาคิรีไม่ลงแค่มึน อ่ะอ่ะมึนนะมึนนะ มึนใช่ไหม นี่นะโดนจนได้ <laughs> ปลิวเลยอะวาคิรีอะ นับ ได้แค่สองอะ เอาไง มา มานี่ มานี่ ใส่เป็น cross arm breaker cross arm breaker cross arm breaker โอ้ย ยังไง ดิ้น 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 นี่เนี่ย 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 มาเอามุดหลบ เอาโดน นี่เนี่ย clothesline อีกทีหนึ่ง เฮ้ย มุดหลบเสริมแรงมา dropkick เอาแล้วนะ จะทำอะไร ลุกมา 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 แล้วก็ เอ้ย มุดหลบ โดน clothesline สวนมาโถเอ้ย กดเรา วาคิรีกด หนึ่ง สอง ได้แค่สองเองเนี่ย มา มา ดี ดี ที โอ้ย เอาวาคิรีจะทำอย่างไร วาคิรี มานี่ ไม่ยอมไว้ทุบหลัง เออ Jumping Arm Breaker แล้วก็ดึงต่อนะ ฟูจิระ armbar ฟูจิระ armbar เอ้ย ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป ขึ้นเชือกเส้นที่สอง ไม่โดนเขาหลบได้แหม นี่ นี่ นี่เนี่ย เอาฟอคิรี่ ชี้หน้า มีชี้หน้าเว้ย ยังไง ยังไง มอง วิ่งมากระโดดอัดลงมา โอ้ย วิ่งแบบไม่ค่อยมีแรงนะ กระทืบ เอาโดนเตะมาโถเดอะแคทเบียน เตะใส่วาคิรี่เมื่อกี้เหวี่ยงล้มลงไป อ่ะ เรียกให้ลุกขึ้นมา จะทำอะไร จะทำอะไร มา Poison Rana โอ้ย <laughs> โยกหัวซะหน่อย เออ นับหก Catbian บอกกูรอเวลานี้มานานแล้ว อยู่ที่บ้านมาใช้กูล้างจานใช้กูซักผ้า เออไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ไอ้บ้าเอาเรื่องที่บ้านมาพูดทำไมเออไม่เกี่ยว นี่เนี่ยเอ้าใส่ Cross Arm Breaker Cross Arm Breaker โอ้ยยังไง Cross Arm Breaker โอ้ย ยัง Valkyrie ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมเออ หลบได้ยังไงหลบอีกเอา เอาเอาเอามานี่จับเวียง เด้งเชือกมาขัดขาล้มลงไป drop toe hold ขึ้นเชือกเส้นที่สองนะ Valkyrie ลุกขึ้นมาไอ้แกเร็วเร็ว เร็วเร็ว เรียกอย่างนี้ซะด้วยอุ้ยโดนจนได้ เอากด หนึ่ง สองไม่ได้ค่ะ The Catbian ยังไม่ยอม กระทืบหน้า แล้วก็ ยังไง dropkick ไปที่ขมับโอ้ย ลุกมานี่ โอ้ย Made in Valhalla เอาเสร็จเลย The Catbian Made in Valhalla เรียบร้อยกดหนึ่ง สอง ยัง โอ้ยกระทืบเลยไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมใช่ไหม dropkick เอาหลบได้ The Catbian โอ้ย มา จับมานี่ พิงไว้ แล้วก็เอาแล้วนะ เอ้ย Stratusfaction เรียบร้อยอ่ะ กดไหมเอากดด้วยนับหนึ่ง สองยังไม่ได้ เอาไงดี The Catbian Valkyrie ลุกมาแล้วมาแล้วเหรอจ้าที่รักมานี่ ลุกมาก็ดีแล้ว มา เอาขออีกทีเฮ้ย Stratusfaction รอบที่สอง ขึ้นเชือกแล้ว The Catbian จะปิดบัญชีเลยไหม Heavy Rotation เอาใช้ท่า Valkyrie ด้วยเอากด กดแล้วหนึ่ง สองยัง เฮ้ย <laughs> อะไรวะ Catbian บอกอะไรวะ นี่นะ นี่นะคอนแขนเข้าไปเอาหลบได้เตะครอบต้นขาเตะเตะเข้าไป นี่เนี่ยเตะอีกทีนึง แล้วก็ ดี ดี ที โอ้ย <laughs> กระทืบ จับลุกขึ้นมา แล้วเอา Catbian ไม่ยอมหลบได้มาจับลากคอ เหวี่ยงข้ามเชือก แล้วก็อัดหนึ่งที เอ้ย อุ้ยดีดีทีนะหัวปักเลยวาคิรี มา เหวี่ยงอัดกับรั้วเหล็กนะ จับมานี่ Russian Leg Sweep โอ้ย <laughs> อ่ะลุกขึ้นมาเร็วๆ อย่าซ้ำออย เอาไม่ลุกไม่เป็นไร ขึ้นเวทีก่อนลุกมา ลุกมา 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 แล้วก็ springboard อุ้ยลังกาเกลียวลงไป อ่ะโยกหัวหน่อยเออ ชาวร็อกต้องโยกหัว เอา ลุกมาแล้วเหรอมานี่ ขึ้นเวทีไปซะ เอากลับเข้ามาข้างในเอาโดนถีบเข้าไปนะ วาคิรี่ถีบเข้าไปกดหนึ่ง ไม่ได้ หมุนตัวแล้วก็ big boot เข้าไปนะเมื่อกี้ เตะหลังซะเลย Shooting Star Press อ้าวแคทเบียนรวบกด Small Package กดหนึ่ง สองยัง เอามามามานี่เอาโดนเตะ springboard ไม่ได้เอานี่เนี่ยทุบซะเลยรวบเอวมา ทุบหน้าอกอ่อย <laughs> เตะหลัง กระทืบ มาใส่ฟูจิระ armbar ฟูจิระ armbar ฟูจิระ armbar ยังไงยอมไหมวาคิริวาคิริไม่ยอมไม่ยอมมานี่คีบคอซะเลย บิดลงมาเออ โอ้ อ้าวไม่โดนเดอะแคทเบียนหลบได้ ยังไงมา อ้าวโดนศอกศอก ศอกเออปล่อยสักที เตะหลบได้เหมือนกันมานี่จับเวียงอัด turnbuckle ลูกมาที่รัก มานี่เหวียง อ้าวตกเวทีเลยวาคิรี ขึ้นเชื่อนะเดอะแคทเบียนจะทำอะไร เอาเรียกให้ลุกขึ้นมาแต่ไม่หันไปทางนั้นวะ วาคิรีก็ว่าง่ายเหลือเกิน เอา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 โดนอุ้ม อุ้ย sit out powerbomb Valkyrie ยังทนยังไหวอยู่นะยังไหวพริบดีเตะเข้าไปนี่เนี่ยนี่เนี่ย มานี่ snapmare แล้วก็ กระตุกคอโอ้ย Catbian บอกคอทับหลุด ลุกมา อ้าวจับมานี่เตะเตะเตะ มา จับเหวี่ยงขึ้นเวที อ่ะ Valkyrie ขึ้นเชือก จะทำอะไร กระโดดทิ้งศอก อ่ะทางนี้กลิ้ง กลิ้งมาอยู่ตรงมุมนะกระทืบซ้ำเออ นี่เนี่ย แล้วก็กิโยติน leg drop เอาละจะทำอะไรกระโดดกลับเข้ามาข้างใน Valkyrie จับขาเอาทางนี้ถีบออกไปโอ้โห มาลุกมา จับเหวี่ยงเข้า turnbuckle leg drop ใส่ท้ายทอย leg drop อีกทีหนึ่ง leg drop ครั้งที่สามเออคราวนี้กดด้วย นับหนึ่ง สองยัง มาลุกขึ้นมา จับเอาโดนเตะโดย Valkyrie เอา dropkick ไม่โดนอีกโอ้ย ยังไงเนี่ย เหวี่ยงเข้า turnbuckle วิ่งไปอัด ตีลังกาก่อนหนึ่งทีแล้วอัดเข้าไปนะ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ splash เอากดหนึ่ง สองยัง Catbian บอกปวดหัวเลย ฮะ ทำไมเมียฉันมันตายยากเหลือเกินอุ้ย ฉี่ออกมา Valkyrie เอาขึ้นเชือกไหมขึ้นเชือกแล้ว Valkyrie เอาแล้วนะเอาแล้วนะ Heavy Rotation หลบได้อีกแล้ว The Catbian โอ้ มา เอาละ เอาโดนตีท้องนี่เนี่ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย เตะเข้าไป springboard moonsault อุ้ยโดนเตะ มา จับมาไซโต suplex Catbian ขึ้นเชือกขึ้นทำไม ขึ้นแล้วก็ลงมาใหม่เอา Valkyrie มาแล้วมาแล้วเหรอมานี่ จับมา Spanish Fly กระทืบแขนก่อน จับมาเอา ไม่ยอมไม่บิดกลับ พลิกมาเอาละใส่เป็น เอส ที เอฟ นะ เอส ที เอฟ เอส ที เอฟ ยังไงดีไหวไหม เอส ที เอฟ ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ่ะพี่ไม่ยอม มา จับเวียง เด้งมามุดหลบ แล้วก็ทุ่มข้ามสะโพกตีลังกาด้วย เข่าเข้าไป เอาแล้วนะ Air Raid Neckbreaker อุ้ย เอากด หนึ่ง ได้หนึ่งเดียวอุ้ย นับแค่หนึ่งนะ โอ้ย เอายังไงดี เอายังไงดี วิ่งมา Made in Valhalla โอ้ยเสร็จเลย The Catbian กดหนึ่ง สองเอาจับเชือก ได้แค่หนึ่งเท่านั้นนะจับเชือกไว้ทัน เอาพลิกตัว เอาเหยียบซะเลยนี่เนี่ย <laughs> ไม่ยอมใช่ไหมนี่นะเต้นเยาะเย้ย ฮะอุ้ยมดหลบอาวละนี่นะเยาะเย้ยอะฮะ เต้นเยาะเย้ย Sling Blade ฮะบังอาจมาเยาะเย้ยท้าทายอำนาจมานี่ มา เอาพิงไว้ แล้วก็ เหวียง เอ้ย Rainbow Cutter อ้าวเสร็จเลยเรียบร้อยอ้าวยังไงยังไม่กดด้วยขึ้นเชือกเอาละ ย้ำฝ่าย้ำหัวตะปู Phoenix Splash โอ้เรียบร้อยค่ะกด หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเลย
The winner of this match, the A F P W Intercontinental Champion, The Catbian.
The Catbian เอาชนะ Valkyrie ไปได้ในแมตช์แชมป์ชนแชมป์ในครั้งนี้นะ